สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูบิ๊ก นางสาวศศิธร พจนารถธำรง นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในหน่วย ค่านิยมไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง คนไทยเป็นคนดี เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปรับความรู้นะคะเด็กๆ เรามาทำท่าบริหารสมองกันก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูบิ๊กก็มีท่าแตะสลับจมูกกับหูนั่นเองค่ะ เอะแตะสลับจมูกหูทำยังไง เดี๋ยวคุณครูบิ๊กจะสอนค่ะเด็กๆ ขั้นแรกนะคะให้เอามือขวาจับที่จมูก แล้วก็เอามือซ้ายมาจับที่หู ด้านขวานะคะทำอย่างนี้เลยนะคะ มือข้างที่จับจมูกจะอยู่ข้างล่าง มือข้างที่จับหูจะอยู่ด้านบนอย่างนี้นะคะเด็กๆ แล้วก็ทำการสลับค่ะ เปลี่ยนเป็นมือซ้ายมาจับจมูกแทน แล้วก็เอามือขวามาจับหูซ้ายค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะ เรียกว่าการแตะสลับจมูกกับหูนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วคุณครูบิ๊กนะคะ จะพูดคำว่าสลับให้เด็กๆ สลับมือเลยนะคะยกตัวอย่างนะคะ สลับ สลับ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูบิ๊กนะคะ จะนับ1ถึง3ให้เด็กๆทำท่าสลับจมูกกับหูพร้อมๆกับครูบิ๊กเลยนะคะ 1 2 3 สลับ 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 เดี๋ยวคุณครูบิ๊กจะเพิ่มความเร็วนะคะเด็กๆ 1 2 3 สลับ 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 เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ ค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้บริหารสมองโดยการแตะสลับจมูกและก็หูเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเคลื่อนไหวอิสระโดยใช้สัญญาณนะคะ ซึ่งครูบิ๊กจะเป็นคนให้สัญญาณนะคะ เด็กๆจำสัญญาณกันได้ไหมคะ เรามาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเด็กๆได้ยินเสียงสัญญาณนี้ หมายถึงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าเด็กๆได้ยินเสียงสัญญาณสั่นรัวๆ หรือว่าเคาะรัวๆนะคะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะคะ บริเวณพื้นที่ของเด็กๆเลยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆได้ยินเสียงสัญญาณแบบนี้ เด็กๆต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าได้ยินเสียงเคาะช้าๆแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวช้าๆ รอบๆบริเวณ หรือพื้นที่ของเด็กๆนั่นเองค่ะ แล้วสัญญาณนี้ล่ะคะ สัญญาณนี้นะคะก็คือสัญญาณที่บอกให้เด็กๆ หยุดอยู่กับที่หยุดอยู่ในท่านั้นนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูบิ๊กจะเริ่มแล้วนะคะ 1 2 3 เป็นไงคะเด็กๆ หยุดกันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเรามาลองทำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูบิ๊กก็มีคำบรรยายมาฝากเด็กๆกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำท่าตามคำบรรยายที่คุณครูบิ๊กนำมาฝากวันนี้นะคะ เด็กๆพร้อมกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วครูบิ๊กจะเริ่มแล้วนะคะ เมื่อเด็กมาถึงโรงเรียน พบคุณครูยืนอยู่หน้าโรงเรียน ยกมือไหว้ เด็กหญิงพูดว่า สวัสดีค่ะ เด็กชายพูดว่า สวัสดีครับ และเดินต่อไปถึงห้องเรียน สวัสดีคุณครูประจำชั้น สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เก็บกระเป๋าช่วยคุณครู ตักน้ำไว้ล้างมือ น้ำหกใส่เพื่อน เด็กกล่าวคำขอโทษเพื่อน คุณครูแจกกระดาษและสีเทียนให้เด็กๆ เด็กยกมือไหว้พร้อมพูดว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เมื่อวาดภาพเสร็จแล้วเข้าแถวส่งงานคุณครู เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะทำการผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันแล้วนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆ เอาแขนแนบลำตัวนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะทำท่ากายบริหารนะคะ ค่ะท่าแรกนะคะ ให้เด็กๆ เอามือมาวางไว้บนไหล่ เราจะทำการหมุนไหล่ให้เด็กๆ นับ1ถึง10 นะคะ เด็กๆ พร้อมนะคะ 1 2 3 เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ให้เด็กๆ ยืดแขนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการหมุนแขนกันต่อเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆ นับ1ถึง10 เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปนะคะ ให้เด็กๆ เอามือมาวางไว้ข้างๆขมับอย่างนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวเราจะทำการนวดเบาๆ นับ1ถึง10 นะคะเด็กๆ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าสุดท้ายเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆ เอามือสลับกันแบบนี้ค่ะ ทำอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเคาะตรงไหปลาร้าของเราเบาๆนะคะ นับ1ถึง10 เลยนะคะเด็กๆ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ว่า คนไทยเป็นคนดี และเป็นคนซื่อสัตย์ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ คะตอนนี้นะคะเราอยู่กันในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องคนไทยเป็นคนดี เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ นั่นก็คือ มารยาทที่เราควรปฏิบัติ หรือเราควรทำนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ คะ ถ้าเด็กๆ มาโรงเรียนในตอนเช้า แล้วเจอคุณครูอยู่หน้าโรงเรียน ยืนอยู่หน้าโรงเรียนเลยนะคะ เด็กๆ ควรจะทำยังไงคะ ควรทำยังไงเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็จะต้องทำการสวัสดี หรือการไหว้คุณครูก่อนนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเด็กๆเดินผ่านผู้ใหญ่ นั่นก็คือคุณครู คุณพ่อ คุณแม่ เด็กๆจะต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆนะคะจะต้องหยุดรอก่อนให้คุณครูเดินไปก่อน หรือไม่เด็กๆก็ต้องก้มหัวนิดนึงแล้วก็เดินไปนะคะ อย่างต่อมาค่ะ ถ้าคุณครูเอาของให้เด็กๆ อย่างเช่น เอาสีเทียนให้เด็กๆ เด็กๆต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็จะต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ อันนี้สำหรับเด็กผู้หญิงนะคะ ถ้าเด็กผู้ชายล่ะคะ ขอบคุณครับ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเวลาคุณครูพูด คุณครูจะมีคำลงท้ายคำว่าค่ะกับคำว่าครับตลอดเวลานะคะ ถ้าเรามีคำลงท้ายแบบนี้นะคะ จะทำให้การพูดของเราน่าฟังมากขึ้นทำให้คำพูดของเราสุภาพมากยิ่งขึ้นค่ะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะสาธิตวิธีการไหว้ที่ถูกต้องนะคะ ให้กับเด็กๆดูนะคะว่าควรทำยังไง เด็กๆดูนะคะ พนมมือขึ้นค่ะเด็กๆ เราจะก้มหัวลงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ การไหว้ที่ถูกต้องนะคะ ก็คือเด็กๆพนมมือขึ้นมา ก้มหัวลงไปก่อน พอหัวขึ้นมาแล้วเด็กๆค่อยพูดคำว่า สวัสดีค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เราจะไม่ก้มหัวไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ อย่างต่อมาค่ะ ถ้าเด็กๆเดินผ่านผู้ใหญ่ต้องทำยังไงคะ อย่างที่คุณครูบิ๊กบอกเมื่อกี้ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็จะต้องก้มหัวนิดนึง นิดนึงประมาณนี้นะคะ ก้มหัวนิดนึง แล้วก็เดินไปนะคะ ก้มหัวนิดนึง แล้วก็เดินไป ประมาณนี้เลยนะคะเด็กๆ แล้วเวลาเด็กๆรับของจากผู้ใหญ่ รับของจากคุณครูเอ่ย เด็กๆต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะอ่ะคุณครูบิ๊กจะสาธิตวิธีการขอบคุณที่ถูกต้องนะคะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ คล้ายๆกับการไหว้เลยนะคะ คือเราจะก้มหัวลงไปก่อน แล้วเราค่อยกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะเด็กๆ ค่ะวันนี้นะคะ นอกจากที่คุณครูบิ๊กจะมาสอนเรื่องมารยาทที่เราควรปฏิบัติแล้วนะคะ คุณครูบิ๊กก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้กับเด็กๆฟังค่ะ แต่ก่อนที่เราจะฟังนิทานเด็กๆต้องทำยังไงคะ เด็กๆต้องนั่งอยู่กับที่ ไม่พูดคุยกัน ตอนนี้เด็กๆนั่งอยู่กับที่หรือยังคะ ไม่พูดคุยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูบิ๊กจะเริ่มเล่าแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า เหยี่ยวกับชาวนา พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชาวนาผู้หนึ่ง เห็นเหยี่ยวจิกตีนกพิราบอยู่ทุกวัน ก็เกิดความสงสารนกพิราบ เขาจึงใช้ตาข่ายจับเหยี่ยวมาได้ เหยี่ยวตัวสั่นด้วยความกลัว มันร้องขอชีวิตต่อชาวนา ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าไม่เคยทำร้ายท่าน ท่านก็ไม่ควรทำร้ายข้าเช่นกัน ชาวนาจึงบอกเหยี่ยวว่า เจ้าพูดเช่นนั้นก็ถูก เจ้าไม่เคยทำร้ายข้า ดังนั้นข้าก็ไม่ควรทำร้ายเจ้า ข้าจะปล่อยเจ้าไป แต่เจ้าต้องสัญญากับข้าว่า เจ้าจะไม่ทำร้ายนกพิราบอีก เพราะนกพิราบก็ไม่เคยทำร้ายเจ้าเช่นกัน อย่าให้ข้าเห็นว่าเจ้ารังแกคนที่อ่อนแอกว่า มิเช่นนั้นข้าจะไม่ไว้ชีวิตเจ้าเป็นหนที่สอง เหยี่ยวรับคำทันที หลังจากที่ชาวนาปล่อยเหยี่ยวไป เหยี่ยวก็รักษาคำพูด โดยไม่จิกตีนกพิราบอีกเลย สัตว์ทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา ค่ะเด็กๆคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องเหยี่ยวกับชาวนา เด็กๆคะ เพราะเหตุใดคะ ชาวนาจึงช่วยนกพิราบจากการถูกเหยี่ยวทำร้ายคะเด็กๆฟังนิทานไปแล้วเมื่อกี้เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเจ้านกเหยี่ยวนะคะ มันชอบจิกแล้วก็ตีเจ้านกพิราบนะคะทำให้ชาวนาเกิดความสงสาร จึงทำการจับเจ้านกเหยี่ยวนั่นเองค่ะเด็กๆคำถามต่อมาค่ะ ถ้าเด็กๆเป็นชาวนาจะทำยังไงคะ เด็กๆนะคะ ไม่เกี่ยวกับชาวนาในนิทานนะ เด็กๆจะทำยังไงคะ จะช่วยเหลือนกพิราบหรือเปล่า หรือจะปล่อยผ่านไปเลย เก่งมากค่ะ ข้อนี้นะคะ เด็กๆก็ต้องคิดเองนะคะว่าเด็กๆจะช่วยหรือไม่ช่วย เด็กๆจะทำยังไงนะคะ แล้วข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าเด็กเป็นเจ้านกเหยี่ยว จะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับชาวนาหรือเปล่าคะ เพราะอะไรคะ จะรักษาไหมนะ อย่างในนิทานใช่ไหมคะ หลังจากที่ชาวนาทำการปล่อยนกเหยี่ยวไปแล้ว นกเหยี่ยวก็รักษาคำพูด รักษาสัญญา ไม่กลับไปทำร้ายนกพิราบอีกนะคะ เพราะมันกลัวว่าจะถูกชาวนาจับมันอีกนะคะ ถ้าเป็นเด็กๆล่ะคะ เด็กๆจะทำยังไง เพราะอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็มีลักษณะของความซื่อสัตย์นะคะ คนที่ซื่อสัตย์นะคะ มาให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ คนที่ซื่อสัตย์จะมีลักษณะเป็นยังไงคะ คนที่ซื่อสัตย์นะคะ เขาก็จะไม่พูดปดหรือพูดโกหกนั่นเองค่ะ เขาจะพูดแต่ความจริงนะคะ เขาจะไม่ไปหยิบจับของคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นเองค่ะ แล้วเวลาเขาทำผิดนะคะ เขาก็จะยอมรับว่าเขาทำผิดจริงๆ แล้วเขาก็จะขออนุญาต หรือรอคอยของที่เขาอยากจะใช้จากของคนอื่นนะคะ อย่างเวลาเด็กๆเล่นตามมุมใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนเล่นอยู่ เด็กๆก็จะต้องรอคอยก่อนให้เพื่อนเล่นเสร็จ แล้วเด็กๆถึงจะไปเล่นต่อได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนเล่นตุ๊กตาอยู่ แต่เราอยากเล่นมากเลย เราก็ต้องขออนุญาตเพื่อนก่อนว่าเราขอเล่นได้ไหม นี่นะคะ นี่ก็คือนิสัยของคนซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะก็คือคนที่มีน้ำใจเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงคะเด็กๆ คนมีน้ำใจ คนมีน้ำใจนะคะ เขาก็จะมีลักษณะเป็นคนที่เสียสละ ช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นนะคะ มีความเสียสละยังไง อย่างเช่น คุณครูเอาจานข้าวให้เด็กๆ แต่เด็กๆนั่งด้วยกันนะคะ เด็กๆก็ยื่นไปให้เพื่อนก่อน แล้วรอใหม่จากคุณครู เห็นไหมคะ เด็กๆมีความเสียสละด้วยการยื่นจานข้าวไปให้เพื่อนก่อน นี่แหละค่ะคือความเสียสละ แล้วช่วยเหลือล่ะคะ คุณครูถือของมา เด็กๆก็ขอคุณครู คุณครูครับ คุณครูคะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ นี่แหละค่ะคือการช่วยเหลือ แล้วก็แบ่งปันล่ะคะเด็กๆ เด็กๆมีขนมอยู่ถุงหนึ่งเอามาโรงเรียน แล้วเด็กๆก็ทำการแบ่งขนมให้เพื่อนๆ อันนี้ก็คือการแบ่งปันให้กับผู้อื่นนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะเด็กๆ การมีวินัย ลักษณะของคนมีวินัยจะเป็นยังไงคะ ลักษณะของคนมีวินัยนะคะ ก็จะมีความอดทนทำตามกฎกติกาข้อตกลงที่เราตั้งไว้นะคะ อย่างเช่น ในห้องเรียนของเราจะมีข้อตกลงในห้องเรียนอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องทำตามข้อตกลงนั้นนะคะ แล้วก็มีความอดทนด้วยนะคะเด็กๆ และอย่างสุดท้าย คนที่มีความกตัญญูค่ะ จะมีลักษณะเป็นยังไงคะเด็กๆ ค่ะ คนที่มีความกตัญญูนะคะ เขาก็จะทำตัวเป็นเด็กดีค่ะ ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ คะ ตอนนี้เด็กๆ ก็รู้จักมารยาทที่เราควรปฏิบัติหรือเราควรทำไปแล้วนะคะ แล้วก็ลักษณะของคนซื่อสัตย์ คนมีน้ำใจ คนมีวินัย แล้วก็คนมีความกตัญญูนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเด็กๆ ก็อยู่ที่บ้าน อยู่ที่ชุมชน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของท้องถิ่นนะคะ ในชุมชนของเด็กๆ ก็จะมีสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือน ต้นไม้ แม่น้ำ ลำธาร แล้วก็ทะเลนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่เรานะคะก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะ เพราะคนไทยนะคะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นมิตร มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น มีความซื่อสัตย์ กตัญญู รักสามัคคี มีจิตอาสาชอบช่วยเหลือผู้อื่น และก็ร่วมมือกันรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ ให้สะอาดสวยงามอีกด้วยค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูบิ๊กก็จบกิจกรรมเสริมประสบการณ์เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูป ถ่ายคลิปขณะที่เด็กๆ กำลังนั่งเรียนด้วยนะคะ คุณครูบิ๊กจะได้ดูว่าเด็กๆ มีความตั้งใจมากน้อยเพียงใดค่ะ ส่งมาให้ทางไลน์ห้องของเราเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูบิ๊กก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ